อ้าวกลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะกลับไปคุยคลับกับน้องเฟย์กันต่อเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยนะครับเป็นวันอาสาฬหบูชานะครับจริงๆแล้วท่านผู้ชมทุกท่านนะครับหลังจากดูรายการเราจบนะครับต้องอย่าลืมหาสิ่งดีๆเป็นมงคลให้กับชีวิตด้วยการที่ไปถวายสังฆทานหรือว่าไปเวียนเทียนในตอนค่ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดถึงถวายสังฆทานแล้ว
ครับ ฮะ ครับพี่ ครับ ครับ ครับพี่
น้องเฟย์สังเกตอะไรเห็นไหมคะ
ก็เนี่ยค่ะกำลังคิดอยู่ว่าตรงหน้าพี่จอมยุ่งทำไมถึงมี ชุดอันเนี้ยค่ะคือ
ชุดสังฆทานใช่ไหมคะ
เรียกว่าตอนนี้ผมร้อนมากเลยจริงๆนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคต้องอดทนจอมยุ่งต้องอดทน
เนื่องจากว่าพุทธบารมี เนี่ยเปล่งเข้ามาใส่ใบหน้าผมตอนนี้ร้อนมากจริงๆนะครับก็เรียกว่าเป็นชุดสังฆทานอินเทรนด์
เดี๋ยวหนูพัดให้
ครับ
นะครับนะฮะโดยพี่นฤทธิ์ชูศรีนะครับเป็นดีเจนักแต่งเพลง
พี่นฤทธิ์ชูศรีเป็นดีเจเป็นนักแต่งเพลงให้กับของมาริฮวนน่านะฮะแล้วก็ชามาด้วยนะฮะแล้วตัวเองก็เขียนเพลงให้ตัวเองด้วยนะฮะ
ครับ ล่าสุดนี้ตอนนี้พี่นฤทธิ์เขาบอกว่ากำลังทำอัลบั้มเพลงนะครับเพื่อที่จะนำรายได้ทั้งหมดเนี่ยบริจาคครับให้กับทางศาสนาด้วยนะครับ
ครับ ใช่เป็นวัดหลวงปู่เขียวนะครับที่นครศรีธรรมราชโดยการที่ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับที่ไปเห็นสังฆทานหรือว่าเห็นซีดีเพลงของพี่เขาสามารถหยิบซีดีขึ้นมาแล้วก็ทำบุญไปได้เลยนะครับ
ครับผม ครับ ตามแต่คุณจะมีจิตศรัทธาเลยนะครับ5 บาท10บาทพี่เขาก็ไม่ว่านะฮะหยอดแล้วก็สามารถหยิบไปได้แต่ส่วนของชุดสังฆทานอินเทรนด์นี้นะฮะจะมีราคานะฮะแต่ละชุดแต่ละชุดแต่ละชุดอยู่นะครับเริ่มต้นตรงนี้
ศรัทธาเลย ใช่ ชุดนี้เลยเหมือนกระเป๋านักเรียนเลยครับท่านผู้ชม
ครับผมก็มีทั้งกระเป๋าเอกสารอเนกประสงค์นะครับของซองใส่ช้อนส้อมนะฮะแล้วก็มีอีกหลากหลายเลยมีดอกไม้ทองคำด้วยนะครับแล้วก็มี
นะครับส่วนประกอบก็ตามนู้นเลยครับมีซองใส่แว่นตา
ผ้าเช็ดหน้าผ้ารับประเคนซองใส่แว่นตานะฮะ
อันนี้ก็เรียกว่าชุดสังฆทานอินเทรนด์เลยนะครับชุดนี้มีอันอื่นเสริมครับ
นี่ฮะเก๋มากๆครับ ตรงนี้ เป็นย่ามครับผมย่ามนี้ต้องบอกว่ามี2สีนะครับสามารถกลับด้านใช้ได้ด้านนอกด้านในสีอ่อนแล้วก็สีเข้มนะครับตรงนี้มีอาสนะด้วยนะฮะ ผ้าทุกอย่างทำจากผ้าคอตตอนนะครับเนื้อดีมากจริงนะฮะแล้วก็มีในส่วนของอังสะ
ครับ อีกอันนึงก็เป็น อังสะ
นี้นะครับต้องบอกว่าใครที่เคยบวชเรียนมาก่อนก็จะรู้ว่าบางทีอังสะเนี่ยใส่ไปก็จะหลวมเพราะว่าคนเราแต่ละคนขนาดตัวไม่เท่ากัน
ครับ ครับ
นี่เขามีปรับให้ได้3ขนาดนะฮะดีมากๆจริงนะครับ
รัดได้คุณจะอ้วนจะผอมอะไรยังไงขอให้ได้บวชเรียนได้ใช้อังสะแน่นอน
ช่วยเหลือ ถูกต้อง ครับผมจำยุ่งก็คิดถึงตอนสมัยบวชเรียนมา
นะครับ เอ้าเคยบวชแล้วเหรอ
เคยครับผมแต่ว่าศาสนาไม่รับนะฮะ
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ <laughs> แล้วก็จริงๆแล้วนะครับ
ขับออกมาอยู่ข้างนอกต่อ
ถ้าจะติดต่อกับพี่นฤทธิ์ชูศรีเขานะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับที่เบอร์
ครับ
0804535639 นะครับร่วมทำบุญเพื่อสร้างอุโบสถแล้วก็ทำหนังสือธรรมะแล้วก็รวมไปถึงทนุบำรุงวัดที่นครศรีธรรมราชได้ด้วย
ใช่ครับ
สิ่งดีๆนี้ก็เอามาบอกกันในวันอาสาฬหบูชาครับ
ครับ ใช่ครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากร่วมทำบุญด้วยกันก็สามารถทำได้ง่ายๆนะฮะใครไม่มีกำลังทรัพย์ก็สามารถร่วมอนุโมทนาบุญกันได้ง่ายๆแค่นี้เองนะครับไม่ต้องคิดมากนะครับอ่ะมาถึง
ใช่แล้วครับ ทำบุญแล้วผิวพรรณจะผุดผ่องสดสวยแบบแขกรับเชิญของเรา
ถูกต้อง
อ๋อ
แน่นอนครับน้องเฟย์นะฮะปล่อยน้องเฟย์นั่งเหงาอยู่ตั้งนานนะครับ
เนี่ยเมื่อกี้น้องเฟย์ถามแล้วพี่หมอแอบกักไปครับว่าวิธียังไง
ยิ้มหวานกันเลยทีเดียว
ถ้าเกิดนอนไม่หลับอะ
นะฮะ นอนไม่หลับทำยังไงครับท่านผู้ชมครับวิธีนอนไม่หลับไม่ใช่
นอนไม่หลับ แก้โรคนอนไม่หลับครับพี่ครับ
วิธี แก้โรคนอนไม่หลับครับ
วิธีนอนไม่หลับผมทำเป็นครับเดี๋ยวผมบอกให้
ขั้นแรกเลยนะท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมต้อง อย่าจัดวางสิ่งของต่างๆที่เป็นการทำงานของตัวเองไว้ในห้องนอน
ครับ
เช่นหนังสือสมุดเรียน หรือว่าโน้ตบุ๊กต่างๆที่ต้องทำงานอย่าไว้ในห้องนอนครับ
น้องเฟย์มีไหมฮะ
มีไหมฮะ
จริงๆหนูอยู่หอไงคะแล้วโต๊ะโต๊ะทำงานกับเตียงนอนจะต้องอยู่ที่เดียวกันแล้วแต่คือหนูเป็นปัญหานอนไม่หลับแต่รูเมทหนูจะเป็นปัญหาที่
ครับ หลับง่าย
พอจะอ่านหนังสือแล้วเห็นเตียง
ก็หลับ
ก็จะหลับ
ใช่หลับตลอดเนี่ย
หนังสือก็จะเป็นยานอนหลับชั้นดีสำหรับรูเมทของน้องเฟ
เออ
จริง
ย์
พี่แนะนำว่าให้แยกห้องกันนะครับอยู่คนละห้องแล้วก็เอาอุปกรณ์การเรียนของหนูไปไว้ห้องเพื่อนให้หมด
ค่ะ ไว้กับเลย
ไว้ห้องเพื่อน
เออ
<laughs> แล้วเอา
แล้ว
นะครับแล้ว
เตียงมา
เพื่อนก็จะ
ก็เอาเตียงมาไว้ห้องหนูนะครับจะดีมากจริงนะครับ
นอนคนเดียวไปเลย2เตียงนะฮะ
เออ
แล้วก็
เก๋มาก
ต่อไปนะฮะ
ดีค่ะ
ขั้นตอนต่อไปก็คือการที่ทำห้องตัวเองให้น่านอน
ครับ
ไม่ใช่ว่าฝาผนังทาสีแดง
อ่ะ โอ้โห
อืม
อันนี้ไม่น่านอนฮะ
พี่น้อง
ต้องเป็นสีฟ้าสีโทนอ่อนสีครีม
ครับไอ้พวกฝาผนังสีแดงสีชมพูนี่ตำนานหอพักมันมีนะครับมันมีที่มาที่ไปนะครับ
อันนี้ มีนะฮะมันจะนอนไม่หลับเลยฮะ
เป็นตำนานสยองเลยด้วยครับ <laughs> เพราะฉะนั้นอย่าไปใช้สีแดงนะจริงๆใช้สีเย็นๆใช่ไหมครับสีฟ้าสีอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่ไหม สีเย็นๆครับอ่อนๆโทนสบายๆตามองแล้วรู้สึกผ่อนคลายแบบเวลานอนเนี่ยเรามองเห็นแล้วจะได้แบบมีอารมณ์นั่งนับแกะ
สีครีมอย่างงี้หรือเปล่าคะ
หรือสีหวานๆก็ได้นะครับสีเฟย์นะฮะ
อะไรเงี้ย สีหวานๆ สีเฟมีนะ <laughs> มีเหรอ
<laughs> ไม่มีครับผมก็มั่วของผมเองฮะต่อครับพี่ครับ
นะฮะ ขั้นตอนต่อไปครับก็คือตอนกลางวันต้องขออย่างหนึ่งคนที่อยากหลับให้ได้ในตอนกลางคืนกลางวันต้องห้ามหลับหากิจกรรมทำอะไรก็ได้ให้แบบว่าไม่ใช่ว่าพอตัวเองไปเหนื่อยจากงานนี้นิดนึงมาเนี่ยตอนเที่ยงของงีบหน่อยนึง
ครับ อ๋อ อืม ครับ อ่า
พองีบหน่อยนึงปุ๊บตอนกลางคืนมันไม่อยากหลับ
อ๋อ
มันจะกลายเป็นเพลีย
ครับ
มันเอามาบวกชั่วโมงกันไม่ได้
อ๋อเหรอฮะ
นะฮะมันจะสะสมกันไม่ได้
เหมือนกับว่าร่างกายวันหนึ่งพอนอนไปครั้งหนึ่งเขาก็นับว่านี่คือครั้งหนึ่งละเนี่ยเหรอฮะอ๋อน้องเฟย์เป็นไหมลูก
ใช่
เป็นค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วคือตอนกลางวันอยากนอนแต่ว่า ยังไม่มีเวลานอนแต่ว่าถ้าพอรู้แล้วว่าไม่ควรนอนกลางวันก็จะได้ไปทบที่เดียว
เก็บไว้รวบเดียวใช่ครับ
อ่า
ใช่ค่ะ
เออดึงเชงไว้นะฮะ
แล้วก็ ถูกต้องนะฮะ
อืมดึงเชงไว้มันเป็นความลำบากในร่างกายเนี่ยก็คือบอกอยากจะนอนก็นอนไม่ได้
<laughs> ดึงเชง ฝืนนิดนึงฮะพยายามทำตัวเองให้ fresh ในช่วงที่เราง่วงนะฮะก็คืออาจจะหาอะไรเคี้ยวนะฮะหรือว่าออกกำลังกายวิ่งเบาๆใช่ครับแล้วก็วิธีที่จะทำให้หลับได้ง่ายขึ้นก็คือคุณต้องออกกำลังกายครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกว่าเหนื่อยมาทั้งวันแล้วทำงานบ้านมาทั้งวันแล้วเนี่ยนะครับอันนั้นไม่ใช่การออกกำลังกาย
ครับ อ่า อืม ครับ ครับ
การออกกำลังกายที่ถูกต้องเนี่ยคือง่ายๆครับแค่บนเตียงตัวเองก่อนนอนสักครึ่งชั่วโมงก็ได้
ทำอะไรครับพี่ครับ
เอาไม่ต้องคิดลึกฮะไม่ต้องคิดลึกฮะ
ทำอะไรครับ ออกกำลังกายบนเตียงครึ่งชั่วโมงก่อนนอน้
วันนี วันพระนะฮะวันอาสาฬหบูชาเราแค่ยกเวทเบา
ฮะ
อ๋อ
อ๋อ
บนเตียง
ๆหรือถีบจักรยานอากาศ
ขอบคุณมาก
นะฮะหรือว่าทำอะไร move ตัวเองเบาๆอีกสักครึ่ง
ซิทอัพ
ซิ
ชั่วโมง sit up
ทอัพ อะไรก็ว่ากันไป
แต่ไม่ต้องถึงกับ squat jump หรือว่าวิดพื้น
อ๋อ
ครับอันนั้นไปเรียนรอดอเถอะครับ
บนเตียงเนี่ยค่ะ
อันนั้นมันเหนื่อยไปฮะเดี๋ยวจะไม่หลับฮะ
เข้าค่ายรอดอแล้วนะฮะเออนะครับก็เรียกว่าเป็นการออกกำลังช่วยให้หลับได้สบายใช่ไหม
ใช่ เพื่อทำให้ร่างกายเหนื่อยลงอีกนิดนึงนะครับแล้วจะหลับง่ายขึ้นแต่อีกอันนึงที่เมื่อกี้เมื่อสักครู่ก็บอกไปนะครับก็คืออาหารที่ช่วยทำให้ผ่อนคลาย
อืม อืม ครับ อ่ะ
ก็คืออาหารที่มีเซโรโทนินนะครับ
อะไรล่ะ
เซโรโทนินนี่นะครับ
เซ
อ่ามายาก
เป็นสาร
โรโท
ละ
ที่
นิน
โปรตีนโมเลกุลอ่อนที่ทำให้ร่างกายอยากพักผ่อนซึ่งผมเน้นไว้เลยว่าท่านผู้ชมที่ดูแล้วอย่าเพิ่งไปทานหลังเที่ยง
ครับ อืมกินแล้วง่วงใช่ไหมฮะ
เพราะว่ากินแล้วเดี๋ยวเจ้านายจะว่าเอา
กินแล้วหลับ
ลองเดากันดีกว่าครับว่ากินผลไม้หรือกินอาหารอะไรแล้วง่วง
น้องเฟย์เคยเป็นไหมกินแล้ว
กล้วยไหมคะ
โอ้โหน้องจอมยุ่ง
ฮะ
เขากล้วยละคุณอะไรอ้อย
ผมกินอะไรผมก็ง่วงหมดนะครับ
<laughs> จริงๆนะครับกล้วยก็ถูกนะครับอย่างหนึ่งเลยและอีกอย่างหนึ่งก็คือพวก นมอุ่นๆแล้วก็รวมถึงข้าวเหนียวด้วยนะครับพวกนี้จะมีเยอะเลย
อ๋อ โอ้ โอ้ ข้าวเหนียวครับจริงจริงๆด้วยครับข้าวเหนียวครับมันมีสารผสมยานอนหลับอยู่
ใช่ไหม
แสดงว่าชอบกินข้าวเหนียวเหรอคะ
กิน ใช่ครับคนเหนือหนุ่มเชียงใหม่
กินแล้วง่วงเลยใช่
อ๋อ
เป็นบ่าวเชียงใหม่กินข้าวเหนียวทีไรง่วงตลอดเวลาไง
ไหมฮะ